สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ ล่าสุดเราก็ กลับออกมานะจากป่าเห็ดแล้วนะครับ
มาเจ้าอีกแล้ว
พี่น้อง นะ วันนี้ไม่ค่อยได้นะครับ พี่น้องนะเพราะว่าเห็ดมันโห้ย
ดูวัวป่า
นะโอ้ล่าสุดนะพี่น้อง ผมเห็นวัวป่านะฮะ
งูหน้าดำ
งูป่านะเอฟ
เอ
ซี นู่นครับ โอ
ไม่ใช่วัวกระทิงนะเต้
้ นี่ครับผม
มันก็ลงมันโบราณแท้
วัวที่ ชาวบ้านเนาะไทยทงนะฮะ
เป็นไม้เนาะก็ลองก็ลอง
อ่าน่าจะเป็นแถวอำเภอนาแกเนาะ อ่าเอาขึ้นมาเลี้ยงนะครับ ภูเขานะครับ
ไม่เห็นชื่อแล้วว่าเราอยู่บ้าน
นะก็ เขาเรียกว่าทับนะฮะ เอฟ ซี ทับ นี่ทับทับนี่คือเถียงนานะฮะ นี่ครับผม โอ้วัวสวยมากเลย มีแต่ตัวตุ้ยๆนะครับ นี่ไม่ใช่วัวกระทิงนะให้ เอฟ ซี นะ นี่ เพราะว่าช่วงนี้นะครับหญ้าเนาะหญ้าเพกมัน มันออกใหม่เนาะ นะมันเพิ่งเกิดนะ วัวก็จะขึ้นมากินนะครับ นี่สบายครับ เอฟ ซี อันนี้สงสัยจะมารอกินเกลือนะฮะ มามาจอบเจ้าของเนาะ นะครับผม อ่ะส่วนพวกเรา นะครับ
ไล่เอาแมงโง่ละเอ
อ่า
ลัดมือเฮือนเฮาล่ะ
นี่ครับผมพวกเราก็นั่งซบมกอยู่ดิ อ่ะนี่ครับผมเห็ดของผมนะ ก็ได้อยู่ประมาณ
ใช่หรอว่าแมนตูตะขาววันหันทางให้เขา
ประมาณหนึ่งกิโลนะครับ นะของแม่มาต่อยโอ้ไม่ไม่ถึงเนาะประมาณเจ็ดแปดขีดนะฮะ นี่สองคนน่าจะได้อยู่แม่ น่าจะได้อยู่สองกิโล นะครับ
เทียบตีถุงเบิ่ง
โอ้อันนี้เห็ดเท่าเอามาทำไมเห็ดเท่า
ทีแรกนะมันไม่ได้หมุนแบบนี้
ไหนของของลุงนี่ เอาเอา
มันตะกร้าปีน
โอ้เอาแบบนั้นเลยนะแจ๋วได้กินเยอะนะฮะไหนของป้าล่ะ โอ้แจ๋ว
คนใดมองมองคอยใดนั่นติ
แล้ว คนนู้นล่ะ
เอออีสาวมีเอามาละวะละเนาะ
ได้อยังบ่เห็ดนะ <laughs> เออ
อืดอืดมื้อนี้เนาะมันหวยอีหลี
มันโหยแล้วนะฮะ เอฟ ซี แต่ถ้าว่ามันมันโหยนี่
เจ้าข้างู
แต่ทำทำไมทำไมเราได้หนุ่มๆ
หมอ แตนตอด
นะ เอฟ ซี
ตอดที่เลยตอดปะ
เออแตนตอดปาก
กูจะหายเลย จังหน่อยก็เขอดอก
<laughs> แตนตอดปาก นะ <laughs> อะไร
ตอนนั้นแหละตอน คือถ้าว่าเวลามันเขอคือยังอ่ะ
<laughs> โอ้วันนี้ไม่ได้นะ
โอ้เห็ดเท่าสนอ
นะพี่น้องถ้าว่าเห็ดโหยเนาะ ทำไมมันยังหนุ่มๆอยู่เลยนะ เอฟ ซี
เห็นแม่ไปเลยเอางูนั้น
ผมว่า
กันยังขับมือเฮือมอเตอร์ไซค์
เห็ด มันทยอยออก นะครับพี่น้องไหนไหนไหน
นี่ตัวหน้าดำนี่งามเลย
โอ้ดูครับพี่น้อง นี่ครับเกือบกิโลเนาะ
อืมโง่หางกุด
โอ้กิโลได้นะนี่ นะครับผม โอ้ลุงนี้ไม่เป็นท่ากับเพื่อนนะฮะ เอฟ ซี เอ้ย
เอ๊ะถ้ามึงเฮ็ดกัน หมุนกัน
นะ มันมันทยอยออกนะครับพี่น้องมันไม่ใช่แบบมันโหยเนาะ
หมุนก็หมุนก็เนาะ
นะ
ต้องทิมคำตัวใดบ่แก่งเมื่อไปว่าน
เฮ้ย
ถ้ามันโหยนี่มันจะได้แต่บานๆนี่
วานนี่ก็ยังไม่ได้เอาไปว่านหาหมูมันเถอะ
ถ้ามันโหยนี่การมาหาเห็ดมันจะได้แบบนี้นะฮะ เอฟ ซี แต่อันนี้มันยังหนุ่มๆอยู่นะครับพี่น้อง
ยางลงผู้แล้วครึ่งพ่อมันไม่อยู่เหรอครับ
โอ้ นะ
มันอันนี้นะนะ
เคยเว้า
กระตึก
เออ
มันได้ตีงู
กระตึกเลย
เฮ้ยลุงนี่สนใจงู
มีไปซื้อเอาเหรอตัวละห้าพันนะ
อื ม
โง่มากแต่คนมันขับมันเป็น
เออมาจอบเจ้าของ
หมู่เดียวกันนั่นแหละ
รถหน้าด่านมันเป็นหน้า
เล่รถอีโพขาวหมดโถ
อืม เออ
โง่เล่รถเท่านั้นจะเริ่ม
สอง พ่อตากับแม่ยายก็มาป่านี้นะครับพี่น้องแต่ยังยังไม่กลับมาเนาะ
อีเพก็มาบ่
มานะครับเพราะว่าป่า
จะได้ตัวหน้าดำนี่แหละนี่
ป่านี้มันกว้างหาหาไปหามาไปได้มองหันแหม่ไปได้มองเฮาเห็นเนี่ย เห็นเฮ็ดนะมองหันนะ อันที่เฮ็ดเลิงนี่นะ ได้บริเวณนะเบิดจุ่มเฮ็ดนี่นะ
กันไม่ได้เห็นแต่อื่นเลยแต่ให้ได้ตอนนี้นะ
อืม เอ้า ดีกว่าไม่มาอยู่เนาะแม่เนาะ
อืมพอได้ตื่มได้สักสองสามถุง
อืมพอ โอ้ยนี่ก็ไปนึ่ง
สามถุงก็เป็นสิบถุงแล้วบัดนี้ค่ะ
อัดไว้ก็ได้อยู่
ถ้าเราไปโคกเลยอีสู
นะ เมื่อ
ไม่ไหว
หมดสภาพ
หมดสภาพแล้ว
อืม นั่งเจ้าก่อนนั่งพักก่อน
ว่าหมูนี้นะมัน
ถ้าฝนตกอีกนะผมว่าเห็ดต้องออกอีกนะครับพี่น้อง
มื้ออื่นนะกันมีมาเด้อ
มาอะไรกันวะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ไม่มาพักผ่อนก่อน
เอ๊ะถ้าเราไปไปน้ำยาทองหมดเอง
มีละมา
ยางไก่ไปเนาะ แต่พี่โหยแต่คุณก็ต้องโหยเว้ย
อืม
จากแล้วมันออกตำหลัง
อยู่ อยู่นี่มันเมียนโหยเนี่ยมันมันทยอยออก
มันมันคนเอา
มันค้านเป็นอันนี้นะ
มันคนเอาแล้วก็เพื่อ มันนี่แม่ต้องเอาเอาเนาะ
อืมมันหลายคน
อืมสิบคนก็สิบกิโลนะฮะ เอฟ ซี นี่ก็ได้เลยหนึ่งกิโลนี่
เอ๊ะในโง่เท่านั้นต่อไปมันขึ้นพร้อมเดียวมันเราลุ้นสี่ห้าตัวนี้เนาะ
นะครับ เห็ดมัน
มันมีเห็นเราน้อย
มันออกมาแล้วก็คนเก็บไปออกมา
ไปโคกอีกิน
อ่า
คนเก็บไปเพราะจะสังเกตนะฮะเห็ดที่มันบานนี่
รถเรา
เฮ้ยซ้ำเลิกว่าป้าเบานะ
ไม่ค่อยไม่ค่อยเยอะเนาะเอฟ ซี
ที่ว่าเราเอาตัวละห้าพันนะ ลุ้นใหญ่ก็ตัวนี้เนาะนี่ซ้ำนี้นี่เอ๊ะนี่
เออเออ
ตัวที่สามนี่ลุ้นนี่ละห้าพันนะเราว่านะ
พอซื้อ
กันอยู่ได้อยู่โผยต่อยมันมีมีหวา
อืม
โอ้ยใช่
โอ้ครับเห็ดมะอันงูเนาะ
ก็จะเราไป
วัววัว
ขายอันช่วยกันซื้อ
มารอกินเกลือนะครับ พี่น้อง
มาโคกขึ้นสูงขึ้นไปกินที่ตะโคกนะฮะ
ขายกำไรเขียนไปซื้ออันนี้นะเอ
นะ ต้องรอดูเซียนเห็ดนะครับ
ได้สองหมื่นปลายก็ได้แล้วเนาะสี่ตัวห้าตัวเนาะ
อ่าพ่อตากับแม่ยายเนาะว่าจะ
เออตัวชาวพอ
อืม
ได้เยอะไหมครับ พี่น้อง
เพื่อปลาหามาเพื่อนะ
อ่านี่ครับ สวยมากเลยนะฮะ เอฟ ซี นี่ เห็ด
น่ะซ้ำตัวที่สามมาแล้วผม
ป่านนี้นี่จะไม่ค่อยเห็นเห็ดบานนะฮะ นี่ครับละโงกเหลือง
ซื้อครับ
อืมกันกันแนวเรือก็มือเธอหน้ากันกันเธอเราหาเธอเรามาส่ง
นะครับ พี่น้อง ส่วนมากนี่เขาจะเอา ดอกบานๆเนาะไปทำเชื้อนะฮะเอฟ
น่าจะได้อันเขาส่นดังแล้วนะสนเข้าแล้วนะมันยังสบาย
ซี นี่แต่ผมว่าจะเอาอยู่แต่มันไม่มีนะครับ
น้อย
นี่ได้ได้เห็ดตะไคร้นะฮะหนึ่งดอกนะครับ พี่น้อง นะ
โง่เล่าเอามานะหูเห็นไหมย่างเลาะเพาะอยู่หันละ
เห็ดตะไคร้ นะครับ อืม
แน่แน่แน่มา
เห็ดละโงก
รุดเลยบ่
ขาว
อืม
นะครับผม นี่ครับได้อะ
เฮ้ยค่ะนะคณะ
ดีกว่าดีกว่าไม่มานะครับ พี่น้องเนาะ
อื้อหือ <laughs> ตีปึกปึกเลย
อันนี้ก็ได้อยู่ค่าแรงขั้นต่ำนะครับสามร้อยนะครับพี่น้องเอฟ
งูบ่ฆ่างูบ่
ซี
เอาเล่รถกันละ
สรุปเราวันนี้ก็คิดว่าจะไม่ได้เท่านี้แล้วนะครับพี่น้องแต่ก็ยัง
โอ้โอ้เยอะเดี๋ยวค่ารถกู
ยังได้อยู่นะฮะ เอฟ ซี เนาะ สุดแจ๋วเลยนะครับ นี่ก็เป็น
รถเข้านี่สงสัยไม่ได้ล้างเลยเนาะมันได้เละแห้ง
อันนี้เห็ดเห็ดพึ่งอะไรนี่ตรงนี้ เห็ดพึ่งข้าววะ
อืมเพิ่งเขา
แซ่บแบบนี้
อืมเห็ดพึ่งข้าว
นี่นี่งูมันตัวละห้าพันเนี่ยพอซื้ออยู่ตัวนี้
ไหน
เออ ของป้าน่ะ
เออนี่สมิละ ตัวละห้าพัน
ห้าพันก็พอซื้ออยู่
ก็เลยจะได้อยู่แล้วพอตัวพันเนี่ย เห็นเอามาซื้อกินยาเด้อ
นี่ครับ มันมารอกินเกลือนะฮะ
มันลง
เอฟ ซี
มันลงมันราคามันลงได้งูเดี๋ยวนี้
มารอเจ้าของ เนาะ น่าจะ เอออาทิตย์ละครั้งนะเจ้าของเขาขึ้นมาดูนะฮะ
แม่หอยเขา มึงเขาว่านคือซื้อแล้วมันรี
ฝูงเห็ดนะครับเออฝูงเงินวัวเนาะ
ขาวโอน
โอเคครับผมคลิปนี้อัปเดตไว้เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่ครับ เนาะเราก็จะเดินทางกลับบ้านนะครับทุกท่านคลิปนี้สวัสดีครับ